เที่ยงนี้อยากกินข้าวกับไข่เจียวร้อนๆ ก็เดินเข้าคอกไก่สิจ๊ะ รออะไร แม่ไก่ขอไข่2ใบนะจ๊ะ แล้วก็เดินเข้าบ้าน ไปทอดไข่กันต่อเลย ตอกไข่สดๆกันเลยจ้า อุ๊ย มันตกลงไปเก็บไม่เป็นไร แล้วก็ตีให้เข้ากันคนๆๆๆนะคะ ไข่เจียวบ้านๆ แล้วแต่เราสไตล์เราเลยค่ะ ปรุงไปเลยค่ะ ได้2สไตล์นะคะ น้ำปลากับซอสนะคะ ตั้งกระทะนะคะให้ร้อน ใส่น้ำมันลงไป ก็รอให้ร้อนแล้วก็ใส่ไข่ลงไป คลุกคลุกคลุก โอเค โอเค เอ๊ะ ข้างล่างไม่เรื่องนะ โอเค ไม่ไหม้ ปิดไฟ แล้วก็ใส่จานจ้า แล้วก็รอกินเลยจ้า ร้อนๆจ้า ไข่สดๆจ้า